มันยิงกันโอ้โหยิงกันสนั่นหวั่นไหวข้างบนหัวพี่อะ
ไม่เป็นไรหม่อนหม่อนจะกลับมา
ผมเห็นมันสงครามโลกเลยพี่ข้าง
เออไม่เป็นไรหม่อนกลับมาแล้ว
อืม อยากได้คูณ3จังเลย
หม่อนกลับมาหาพี่ก็พอ
เราต้องเป็นคนยังไงกันวะพี่เล่นให้มันทุลักทุเลทุกเกมเลย
ไอ้เหี้ยเออกูเจอออกเทน ล้มล้มมันล้มมันล้ม
ข้างบนนี้ข้างบนมีคนข้างบนบนบ้านเรามีคน
บนหัวกูมีคนเดินบานเลย
โอเค
โอ้ยกูเจอคน
96 96 เข้าหัว
เออ
อีกแล้วเหรอ
มันโอเคโอเคกูไปอยู่
เด็กกูเล้ง 96 96
เอ๊ะอ๋อ
เอายัง
รอเขาเชียว
หม่อนจะกลับมาอีกไหม
น็อกน็อกน็อก
ล้มล้ม โอเคหมด
โอ้มันฟินิชผม
ตายตายหมดตายหมด
หมดหมดโอเค
คัมเบียแม่
ผมดวงผมมันไม่เหมาะกับตัวนี้จริงๆเลยพี่
ไอ้เหี้ย เอิร์ธ
เอ๊ะ
ไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
ยิงไปไหนก็
แป๊บนึงกูไปเก็บกระสุนคืนกูก่อน
ทำวิ่งอย่างเหี้ย
เก็บกระสุนคืนกูก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิงเข้าหัวฮอริซอน เลยก็เล้งกู
เก็บเลยเก็บเลย
มีนัดเดียวเหี้ย
หม่อนไอเติ้ลตี้เราแตกไปกินขี้เลยอะ
เฮ้ย โดน ในท่อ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 มีในท่อมี
อะไรไม่ก็
ไม่มีคำว่าแตกหรอกพี่
มันโดนแก๊สกู
แป๊บนึงแป๊บนึง
หืม พี่กิ๊กพี่อยู่สงครามโลกมาเนี่ย
เออ
เนี่ยกูนึกว่าบอกกูนึกว่าเล่นใน Call of Duty
พี่กิ๊กพี่กิ๊ก
ไอ้เหี้ยที่เหี้ยคืออะไรรู้ป่ะเอิร์ธ
เหี้ยอะไรที่ไหน
เจอกัน airdrop พี่
กูเข้าไปเว้ยกู
ยิงยากจังวะ
เจอกัน airdrop
แบบเอ้ย
หมดแก๊สกู
เจอกันที่ airdrop เจอกัน
ไอ้เหี้ย
หมดเลย
ที่ airdrop
มันมีไดโนเสาร์
มันเอาแก๊สกูหมดเลย
อุ้ย
โอ้โหจะ
อ่า
จะออกมาแล้วจะออกมาแล้วลงไปดูป่ะ
ยิงมันล้มอยู่แล้วอะ
มันเอาแก๊สไปหมดเลยแสดงว่ามันไม่ประเด็นคือมันไม่ได้ยิงเว้ย
โอ้พี่กิ๊กลูกอะไรฮะ
มันโดนแก๊สกูสองรอบเลยอยู่ในท่อ
หน่อยนะ
เน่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 กูส่องกูส่องได้กูส่องได้
รู้จักท่อปะ
รู้รู้รู้ตรงนี้ตรงนี้
ไปแล้ว
ส่องได้ส่องได้
ลาก่อน
ไอ้เหี้ยที่เหี้ยโอเคแม่งนั่งแอบอะไรก็ไม่รู้แล้วกูก็เห็นมันเว้ยแล้วกูก็ต่อย
มันรอเพื่อนมันเว้ย
เมื่อ
กู
กี้พี่น่า
ต่อยมัน
เร็ว
จะ
กูต่อยมันสองที่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เร็ว
พี่สับปืนพี่ได้
ออกมาแล้ว
กูอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเว้ย
เลยนะ
อีก2 damage กูจะเป็นเกาะม่วง
ว่า
เติ้ลมึงทำอะไรเนี่ย
สวยสอง damage ไป ปิ้วใส่หัวมัน
เติ้ล จะแอบเป็นคนสุดท้ายเหรอ
คุย
ระวังนับซื้อฟีดให้ผมทีดิ
พี่อยากจะแอบนะแต่พี่แอบไม่ได้จริงๆเติ้ล
เหลือ10 คนน่ะ เหลือ10คนนับซื้อฟีดให้ผมที
ไอ้เกาะม่วงแล้วป้าถอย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 
โอเค
มันกอดทอง
ต้องการคนนับคิวฟีดให้
มึงอยากสู้ก็เรื่องมึงเลยเพื่อน
อะไรอ่ะ หนึ่ง
หนึ่งคน
สอง
ไปประตูใหญ่ ดีป่าวะ
ประตูไหน
สาม ไม่ใช่มันคิวทิ้งเฉย
ประตูใหญ่ประตูใหญ่เลย เฮ้ย
เอิร์ธเอิร์ธกูโดนยิง โดนในยิง
สาม
กูเห็นอยู่กูเฉียวหน้ากูเหมือนกัน
แล้ววันนั้นถือเคียวอ่ะ
มึงมองศพหน่อยดิเติ้ลมึงได้ไปเก็บเกาะใส่หน่อยเกาะมึงอันตรายเกินไป
เคียวชนะแม่เกียว เกียวชนะแม่เกียว
โอ้โหแก๊สแก๊สแก๊ส
วิ่งไปกูจะตายอะไรพี่
มึงอ้อมเข้าหลังได้ถ้ามึงอ้อมฝั่งนั้นขวามือเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามึงทันวงอ่ะถ้าทันวงอ่ะอ้อมเข้าหลังได้ เข้าจากเมืองที่พี่เข้าอ่ะ
ทันปะพี่
ทัน
What the fuck are you doing?
มึงปิด ประตูตอนจังหวะมาไปพอดีอ่ะ
อย่าสแกนอย่าอะไรทั้งสิ้น
เอิร์ธมานี่มานี่
สามสควอตแล้ว
อ้อมเข้านี่ได้อ้อมเข้านี่ได้
เอาเกาะพี่ได้เกาะ
ก็แสดงว่าอะไร
พี่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ตายแล้ว ตายไปกี่คนน่ะ
ลงเลยลงเลย
Following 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 following
ไม่ ได้หมายถึงว่าให้มาชุบพี่พี่หมายถึงว่าให้ลงไปเอาเกาะพี่ลงไปเลย
ตรงไหนอ่ะศพพี่อยู่ข้างล่างเหรอ
เกาะพี่อยู่ทางขึ้นทางขึ้นพอดีเออวิ่งขึ้นไปตรงไป
กลัวเหี้ยอะไรนะมิว
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่ได้มันไม่ได้มีคนเอาไปแล้วพี่
สแกนจากฝั่งขวามา
มีเสียงด้วย
มันก็ต้องทิ้งเกาะมันไว้ มันเกาะแดงมันคงไม่เอาเกาะพี่ไป
มันมีเสียงคนนะดิพี่เมื่อกี้
ฝั่งมันอยู่ขวาออกไปละ
เนี่ย
เออ
พี่เสียงออเทวิ่งกึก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 เนี่ย
เอาวะ เนี่
มีคนอยู่ในท่อ
ย
โอเค ตามอยู่เอิร์ธ
นี่เก็บของไม่ได้ตอนเก็บของ
กำ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกไอ้เหี้ยนี่ก่อแตก
ใช่
ก่อแตกก่อแตก น็อกหนึ่ง
เวทตายตายเยี่ยง
มันยิงกันเองวะ
หมดเต้หมดเต้
ไอ้เหี้ยระทึกสัตว์
หมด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 
นายที่นายทองด้วย
มีคนมามีคนมามีคนมาเพิ่ม
นั่น ที่นายทองชิบหาย
คอติ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ดมแก๊สกูคอติดมแก๊ส
R30 ยิงได้
กูฟินิกกูฟินิกกูฟินิก
โอ้ย
อย่างนี้
โอเคโอเคกูไม่มีระเบิดอ่ะ
เติ้ลเป็นไรเติ้ล
แค่นี้มึง
รอให้มีระเบิดรอให้มีระเบิดรอ
เขาติดก่อนทองเจ็บก่อนทองเจ็บ เขาติดเจ็บเขาติดเจ็บ
มึงอยู่นอกวงนะ
เป็นแค่นี้มึงไม่สั่น
เติ้ล ทางนี้ทางผ่านเข้าวงทางนี้ทางผ่านเข้าวง
ถอยมาเลย
ชิบหายแล้วเติ้ล
ออกมามานี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ถอยอยู่ถอยอยู่
มันเป็นท่อมันเป็นท่อแกได้เปรียบ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
พี่บอกว่า เพิ่งนึกออกว่าตรงนี้
อยู่ข้างบนหลายตี้ข้างบนหลาย
โอเคกูตามอยู่
มันทางผ่านเข้าวงนี่หว่า
กูตามอยู่กูตามอยู่
ไม่มีแม็กม่วงอ่ะ
แล้วลงมาบวกกันทีหลังได้เวร
เฮ้ยคิวหนึ่งแล้วว่ะ
รอรอด้วยเพื่อนเอิร์ธรอด้วย
โลโลโล
เราตาย
ก็แตก
โอเค
ตาย
โอ้ยเยี่ยมาดักกันแบบไม่ดัก
หมดตี้
สวย
ดักทางผ่าน
เฮ้ยเหี้ยเกินไปแล้ว
เวล44แล้วว่า
ก็บอกแล้วว่าโปรที่กูให้มึงมามึงไม่ใช้เองอ่ะเพื่อน กูอุตส่าห์ลงโปรมาให้ไม่ใช้เพื่อนโดน
เออแย่เลย
โอ้โห
ชุบ
ฟ้าฟ้าสองฟ้าหนึ่ง
ว่า กูได้ EXP มา4,000 กว่า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
บินไม่ได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยกูรักษาจนกูได้ฉายานี้มันเลย
โอ้เลยโกเลมกู
ตายจ้ากูชูเอง
บังกะลอนตีมาเนี่ย
ใช่
กูเปลี่ยนเกาะ
ช่างมัน
เจอแล้วอยู่ข้างหลัง
ลุกลุกลุกมาลุกมา
สวอปชิล
วอปแล้ว ไอ้เหี้ยแลมพาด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 
เป็นหน่วยฮิวเลยนะเมินกู
เข้าหัวแต่ไม่เจ็บ
เจ็บแต่ไม่เข้าหัว
เหี้ยเลย ยังไงวะนั่นน่ะ
หมดไหม
นี่มีเกาะให้เปลี่ยนแล้วนะ
มัน
เออ
ลำพัดก่อแตกลำพัดก่อแตก ลำผัดโดนแก๊สกูอยู่ข้างนอกฝั่งข้างหลัง
ตายแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนระเบิด โอเคโอเค คริปโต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 เล่นโดน
เล่นนี่ไหมล่ะ ไอตัวสแกนแล้วก็ เอาปะ
เจ็บเจ็บคู่เจ็บคู่เจ็บหมดเจ็บหมด ตายหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งกอห้าหกห้าหกห้าเจ็บเจ็บหกห้าเจ็บ ก่อแตกก่อแตก ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ให้กดทำไมอ่ะ
สวยหมดเต้หมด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 เคลียร์
ตาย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  เย้
เนี่ย เหล็กกูเล้งทองว่ะนิว
เจอปะ
น่าจะเข้าตึกนู้นไปละ
มันไม่เล่นกันด้วยอ่ะ
กูว่าแล้วว่าของไอ้นี่กูหา scope เทพกูไปไหนไอ้เหี้ย scope เทพ
ไอ้เหี้ยมันไม่
นี่
กูอยู่ในเครื่อง
เล่นกันเอง
ไปทางนี้ไปทางนี้
คราฟ
เอาไงดี
มันเข้าตึกนี้ไปละ
มีคนมา
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้
someone coming close to me
นี่ไง
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มีว่าสั่น
สแกนขึ้นมาถอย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 
นี่เหรอ
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ถอยถอยถอย เราควรให้มันยิงกันก่อนนะ เราโดนเติม
But it's okay.
ไม่ไม่ ไม่ไม่พวก
ตึกนั้นมันตึกนั้นวสันต์มันกันอยู่อ่ะมันตึกฟ้ากัน
เติ้ลเติ้ลฉีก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 มาทางนี้เติ้ล
ผมมีต้องผมมีตัวนึง
ไม่ไม่ฉีกออกมาได้ไหม
เล่นไหนอ่ะ
ถ้าเราบวกตรงนี้เราจะโดนล้อม เราต้องฉีกออกขวา
เราจะฉีกหนีไม่ใช่เหรอหรือไงหรือจะสู้
ก่อฟ้าก่อฟ้า
เออเราจะฉีกไปทางเนี้ย พี่วางจำแผนแล้วมาแล้ว
พีถอยมาเลย
ได้ได้ได้
ให้มันบวกกันแล้วเนี่ย
ตรงนู้นใช่ไหม
ตึกนี้
ไม่ทันแล้วกู
ก็แตกตัวนึง
smoke เลย
No shield.
smoke เลย smoke เลย
เลย smoke เลย
smoke เลย
มันกระโดด
smoke เลย smoke เลย
ปะเท้ามา
ตรงไหน
นี่ปัญหา
ปะเท้ามา
ได้ปะ
สแกนเลยปัญหาสแกนเลย
smoke เลย smoke เลย
สแกนสแกน
สโมกแล้วสแกนเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ก็แตกสองตัวสแกนเลย
สแกนยัง
I crack it.
สแกนไปแล้วเมื่อกี้
น็อก
มันโดนล้อมมันโดนล้อม
เหลือในบ้านเหลือในบ้านเหลือในบ้านสองตัว
โอ้โหผมจะน็อกเหมือนกัน
ปลาแตกหมดตัวนึง
กูว่าถอยดีกว่าเออเราไป
ตัวกำลังวิ่งมามีตัว
เข้าวงเข้าวง
นี่ในวงดีกว่า
กำลังวิ่งมา
เข้าวงเข้าวงเล่นในวงเล่นในวงได้
รอรอมันในวง
มันจะล้มหมดแล้วนั่นอ่ะ
กูวางแก๊สดักให้
สองวิจะสแกนได้ไหมสองวิจะสแกนได้ไหมสแกนแล้วสแกนแล้วสแกนแล้ว
เวทมาเวทมา เอาเส้นโดนมา น็อกไอ้เหี้ยโดดมาโง่ๆเวทอยู่ข้างล่างเวทอยู่ข้างล่างเวท
ตายหนึ่ง อันซ้ำศพนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ข้างล่างเวทอยู่ในหลุมเวทอยู่ในหลุม เวท in the hole
โอเค
ทำไมกูต้องเจอตัวเลือดเต็มวะ
แป๊บแป๊บแป๊บ10 วิ10 วิ10 วิ
เจอตัวเลือดเต็ม ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปะเท้าปะเท้า
ตาย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ปั๊มยาอยู่
reset reset
แล้วในสโมกในสโมกในสโมก
สแกนได้สแกนได้ โอ้ยไม่ต้องสแกนแล้วหน้ากูหมดเลยสามตัว
ไม่มีระเบิดเลยอ่ะ
หมดหมด
เดี๋ยวมาแป๊บ
แตกพ่าย
เออคริปโตโดน
มาแตกพ่าย
กูเห็น ยิงโดนคลิปตัวเร็ว ปั๊ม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 ได้ปั๊มได้
ยิงไม่ทัน
ง่า
ปั๊มได้
ยง่าย เกาะมันแตกหมดแล้วแต่เราไม่ได้คิวสักคน
เสียงมาแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ข้างหน้าเอาใหม่
ไม่โดนโล
เอ็งสแกนไปตอนไหนเอาหมดตอนแรกไม่มีเลยอะมันไม่ถึง
คริปโตแตก
แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวแป๊บเดียวบัตรทองมันไม่นานขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ
ไม่แต่มันไม่ถึงอะ ตอนในสโมกอะไม่ถึงเลยเว้ยไม่มีในสโมกอะ
มาลอง
ผมเห็นอยู่ข้างล่าง
เห็นเห็นแค่รอบสอง ไอตอนสโมกรอบแรกไม่เห็น
เดินเข้าวงมาหน่อยมานี่มาออกขวาออกขวามาออกขวามา
ไหนอะมอน
อย่าออกซ้ายอย่าออกซ้ายออกซ้ายไม่ได้ฝั่งมันอยู่ฝั่งซ้ายกัน
มอน
วิ่งออกขวาวิ่งออกขวามา
จะพาเพื่อนไปตายซะหน่อยอะไรวะ
โคตรเฮี้ยเลยจะแช่มอยู่แล้วไอเวน
ไอ้เหี้ยเหลือสควอตไอ้สัตว์แล้ว
ไอเฮี้ยมันตายจริงๆมันเหลือสควอตเดียว
กูไม่ได้พามันไปด้วยนะมันเดินไปเอง What the fuck
ไอมอนไปไหนวะ
มาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเล่น
เอาละ
ขึ้นไปร้องบนว่าเอิร์ธ
โง่จนเวลตันแล้วไอ้สัส
มันมาให้มันกดแล้วพี่ถอดหูฟังก่อน
อย่าเข้าไปรอข้างในเสียเปรียบ แล้วก็อย่าพยายามเล่นที่โล่งมากเลยเฮีย cover สักนิดก็ยังดี
ไหนวะ
เรือเขาเล่นก็เหลือกระสุนนิดเดียว มันอยู่ฝั่งนู้นกันเฮีย
ไหน นู่นนู่นนู่น มันออกนู้นกัน มันออกได้ทางเดียวอ่ะถ้าจะออกอ่ะ
60 รอดูวงสอง อ่าฮ่าไอ้เหี้ยได้กับเรา
วงอยู่กับเรา
อ้าวเหี้ยไม่ใช่ได้วงได้เราไอ้เหี้ยได้กับเราเฉยเลย จังไรเลยกู
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
คริปโตโดน
โดนคริปโตมาอีกแล้ว
ห่อหนึ่งฟ้าใสกินไง ปั๊มใหม่ก็ได้วะ เออก็เออเอาฟองให้ฟ้าใสห่อหนึ่ง60 โลบ้า
เต็มไม่กดเลย
ใครวิ่งผมหรือใคร
ปั๊มบังเราเจ็บต้องปั๊ม
มึง มึงนั่นแหละ
อ้าวตอนแรกเป็นคนเปลี่ยนตัวเหรอ
60
กูก็เจ็บต้องปั๊ม
60 บังกะลอ45บังกะลอจะล้ม
ไม่นะ
โอเค
บังกะลอเจ็บหนักมากเข้าเนื้อ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เนื้อเลยเหรอ
กูเห็นแล้ว
กูปั๊มยาใหญ่ก่อนไม่ได้ใช้เลย นี่มันใช้ปั๊มยาใหญ่นะก็ได้มึงอะ เดี๋ยวมันก็มาหาเราไอ้เหี้ยเราไม่ต้องกลัว ฝั่งไหนก็ขึ้นมาได้นะจากฝั่งเราไอ้เพื่อน
จะไป
เดี๋ยวให้มันดมแก๊สเรา ไม่นี่ยิงได้ปะ
กูเบื่ออะไรเหี้ยโดนมึงเนี่ย เอิร์ธโลบ้า
โรบ้าขวา โรบ้าฝั่งนู้น โดนปะ
ไม่โดน
แสดงว่าไม่มีขึ้นเวอร์
ขึ้นใจมา
60 50กว่าแตก
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูค้างไอ้เหี้ย เป็ดก่อแตกก่อแตก
ไอ้เหี้ยโลบ้าเจ็บ แม่งมีลุกแน่นอนเอิร์ธมีอันติปะ
ไม่ตีเราเหิมเหมือนเขาเลยวะ
เอา สวยสวยสวย
ฮะ
สวย
ไม่ได้เปิดแล้วมั้ง
ฟ้า
50 วิ50 วิ
ความ
มาหลังกูมาหลังกู
เหิมเลยพวกเราอะ
อ๋อ ออกไปแต่มันไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเค มาละมาละ
มัน
อะไรวะคุยกับใครวะ
ไม่ได้ไปดู
เก็บเกาะเก็บเกาะเอาไม่ต้องปั๊มเลือด
หลังบ้านนั้น
เออ
ก่อแตกก่อแตก จะตายจะตาย
นะ
ที่หนึ่งว่ะ
เหมือนมันลง โดมกันหมดเลย
ไอ้เหี้ย ไม่คิดว่าจะถึง1,500
<laughs> Let's go man let's go
อะไร
ไอ้ สัตว์
Great game bro.
คุยกับเพื่อน
ไอ้เหี้ย ประเด็นเลยคือนะ
<laughs>
ถ้ามันไม่ไปตายอ่ะเล่นง่ายกว่านี้อีก
ก่อฟ้าผ่อนไม่เอานะ
ถ้ามันไม่ตายอ่ะเราชิลกว่านี้
ผ่อนก่อฟ้า
จะไปเอา
เต้นก่อฟ้า
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
หน้าด่า